สวัสดีครับ วันนี้วันที่1ธันวานะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับตัว ProBuild นะครับ อันนี้เป็น ล้ออันใหม่ที่เพิ่งมานะครับ อันนี้เป็นโฟมนะครับ อันนี้ล้ออยู่นี่ ProBuild นะครับ ProBuild ก็จะ มี ข้อพิเศษของมันก็คือ 1 ล้อเนี่ยอันหนึ่งเนี่ย สามารถที่จะปรับความลึกตื้นของ offset ได้ถึง 4 ระดับนะครับ ในแพ็คหนึ่งก็มีมาให้ 2 อันนะครับ แต่ว่าปรับได้ 4 ระดับเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ก็ ฝาเนี่ยจะเป็นสีดำนะฮะฝาเป็นสีดำแล้วก็ตัวขอบ ก็จะเป็นขอบเงินด้านนะครับ เป็นสีเงินด้าน แล้วก็ให้ตัวดุมนี้มาด้วยนะครับ 604 นะครับ 604 ก็ขนาดกำลังดีนะครับ สำหรับ ProBuild เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่มันมีความพิเศษก็คือ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้ สมมุติถ้าเกิดเรามีล้อแล้ว1ล้อ เราซื้อไปล้อไปแล้ว1ชุด 4 ล้อเนี่ย บอกราคากัน ราคาก็คู่ละ 1690 บาทนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราซื้อไป เสร็จแล้วมีล้อละ1ชุดนะครับ ก็คราวนี้อยากจะ มีรถเพิ่มเราก็ซื้อรถเพิ่มแล้วก็อาจจะได้ล้ออีก1ชุดนะครับ อาจจะได้ล้อคือต้องซื้อล้อนะอีก1ชุด อาจจะแบบว่าสมมุติถ้าเกิดว่า อยากจะได้ขอบล้อ สมมุติอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าขอบล้อ เป็นสีดำด้านอะไรประมาณนี้หรือว่าฝาเป็นสีทองหรืออะไรประมาณนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะสลับชุดได้ระหว่างรถ2คันนะฮะ รถ2คันก็คือสลับสีได้นะครับ สลับสีได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีรถ2คันหรือยิ่งถ้าเกิดว่ามีชุดล้ออยู่สัก3 4 5 ชุดเนี่ยคราวนี้ ก็จะไม่เบื่อนะฮะเพราะว่าล้อเราก็จะสามารถที่จะเอามาเล่นในการสลับ แผ่นหน้าสลับออฟเซ็ตสลับสีตรงนี้สีก็สีบาเรลเนี่ยให้เป็นสีนู้นสีนี้ได้นะครับ จะได้หลายหลายแบบนะครับนี่ก็คือเป็นข้อดีของ ProBuild นะครับ ก็ เนี่ยอย่างเช่น สมมุติถ้าเกิดว่าสมมุติถ้าเกิดเรามีแค่ชุดเดียว แต่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนอารมณ์นะครับ เราก็ซื้อเฉพาะแผ่นหน้านี้ก็ได้ครับ เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนปุ๊บจากสีดำๆนะครับกลายเป็นสีส้มหรือมันมีหลายสีนะครับอย่างแบบเนี้ย หรือว่า หรือว่าถ้าเกิดว่า ซื้อล้อไปคู่หนึ่งอีตัวขอบล้อเนี่ยบาเรลเนี่ยมันเป็นสีเงิน หรือเป็นสีอื่นใดก็ได้แล้วแต่เราอยากจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเปลี่ยนบรรยากาศให้เป็นดำล้วนเลยนะฮะแล้วก็ใช้แบบนี้ ซื้อแบบเนี้ยเปลี่ยนเอานะครับ ก็อันละประมาณ390นะครับอันละนะครับอันละ พอเปลี่ยนไปปุ๊บก็เหมือนกับได้ล้อใหม่1ชุดนะครับ ก็มันเล่นได้เยอะนะครับ หรือว่าถ้าไม่พอใจความลึกของดุมเนี่ยหลังจากที่ปรับแล้วเนี่ยตรงเนี้ยดุมเนี่ยอาจจะแบบว่า ปรับให้ หลังจากปรับตัว ดุม ยังไม่พออีกเนี่ยก็สามารถที่จะปรับให้ เปลี่ยนเป็นดุมที่แคบได้นะครับ หรือกว้างสุดๆเลยก็มีนะครับเขาเรียก BRXT 606เนี่ยก็เป็นดุมที่กว้างมากนะครับ6 มิลเลยนะครับอันนี้ มันมีตั้ง6 มิลก็มี1 มิลออฟเซ็ตก็มี12 มิลก็มีหลายแบบนะหรือว่าฝาเป็นสีเงินอะไรพวกนี้ ก็มีแบบหลายอย่างนะครับ แล้วก็ ในตัว ชุด ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะมีน็อตต่างๆให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่านะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการปรับเปลี่ยน ออฟเซ็ตให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าเขาให้น็อตอะไรมาบ้างนะครับ ก็ ให้น็อตมาเยอะเลยนะครับอันนี้ จะเป็นหัวแบบหัวพิเศษนะครับหัวพิเศษซึ่งเขาก็ให้เครื่องมือนี้มาให้ด้วย เครื่องมือเป็นขนาด M2 นะครับ ไว้ไขเนี่ยกับหัวเนี่ยโดยเฉพาะเลยนะครับ ได้เครื่องมือมา2ล้อเนี่ย1ห่อเนี่ยได้นี้มา1ตัวนะครับแล้วก็เครื่องมือก็คือนี้เบอร์7นะฮะเบอร์7เบอร์7ก็คือเอาไว้ไข น็อตที่ยึดกับตัวแกนล้อในนี้นะครับซึ่งเขามีมาให้ด้วยนะครับ M4 นะครับ ตัวนี้ M4 แล้วก็มีล็อกนัทนะฮะเป็นพลาสติกข้างในกันคลายนะครับมีมาให้ด้วยนะครับ ก็ได้2ล้อเนี่ยได้เครื่องมือได้ละ2ชิ้นเพราะฉะนั้น4ล้อเนี่ยมีอันนี้2นะฮะแล้วก็มีอันนี้อีก2เหลือเฟือเลยนะครับน็อตก็มีมาให้20ตัวเลยนะครับตัวนี้ ตัวพิเศษนะครับ เฮ้ย40ตัวนะครับ40ตัวเพราะว่าล้ออันนึงเนี่ยใช้น็อต20ตัวนะครับ แล้วก็มีน็อตแบบนี้มาให้ M2 เหมือนกัน อันนี้ M2 คูณ8นะครับ M2 คูณ8ตัวนี้ก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับ หัว 1.5 ไขนะครับ ให้มา 40 ตัวเหมือนกัน แล้วก็ ตัวที่ยึดฝาเนี่ยกับตัวดุมเนี่ยก็คือเป็นตัวนี้ เป็น M 2.5 นะครับ M 2.5 คูณ8นะครับให้มา 12 ตัวเพราะว่าอันนี้มี 6 รูนะครับ ก็ล้อละ 6 รูให้มา 12 ตัวใช้กับ 6 เหลี่ยมเบอร์นี้ครับ เบอร์ 2 นะครับ 6 เหลี่ยมเบอร์ 2เก็บก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีนะครับสำหรับ การปรับ offset นะครับ ที่เขาให้มา มีอะไรบ้างนะครับในล้อหนึ่งชุดนะครับ คือเขาจะประกอบมานี่อันนี้คือที่ประกอบมาจากโรงงานนะครับก็ offset ประมาณนี้นะครับ เป็นฝาสีดำนะครับแล้วก็ขอบบาเรลเนี่ยสีเงินด้านนะครับอันนี้เป็นรหัส BRP นี่รหัสอยู่นี่ บอกไปก็จำไม่ได้แล้วครับเอาดูนี้ดีกว่า BRP B0404R A โอเยอะมันยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ที่ล้อที่เขาตั้งค่ามาจากโรงงานก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับ มี พิเศษก็คือมีน็อตที่เป็นพลาสติกนะฮะให้มาด้วย4ตัวเพื่อที่ยึดให้เป็นตัวอย่างนะครับ เวลาใช้เสร็จ เวลาใช้จริงๆเราใช้น็อตที่โลหะที่เขาให้มานะครับ ไม่ได้ใช้4ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วอันนี้มันไว้ประกอบให้เป็นล้อเฉยนะครับ แล้วก็ในล้อเนี่ย มีอะไรมาให้บ้างนะครับ มีตามนี้เลย นี้อยู่หน้าสุดตามด้วยนี้ตามด้วยแหวนตรงกลางนะครับแล้วก็ตัวนี้แล้วก็อันนี้นี่แล้วก็อันนี้ล่าสุดเป็นดุมนะครับ ดุม นี่นะครับ1ชิ้น2 3 4 5 6 6ชิ้นนะครับ ก็ถ้าเกิดมาจากโรงงานปุ๊บก็จะเป็นท่านี้นะครับท่านี้ก็แปลว่าก็คืออันเนี้ยตัวล้อตรงกลางเนี่ยจะเท่ากันนะครับล้อ มีเส้นผ่านศูนย์กลางตรงแต่ที่เป็นมันจะเป็นขอบเนี่ยเท่ากันนะฮะเราก็ใส่อันนี้ก่อนนะครับอันเล็กนะครับอันเล็กแต่ถ้าเกิดเราเรียงเงี้ยใส่นี้ก่อนอันนี้ก่อนใส่เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ข้างหลังนะฮะ หรือว่าอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้ง่ายๆอันนี้มาเป็นงี้นะ นี้เสร็จปุ๊บใส่นี้ก่อนดีกว่า ใส่ตัวถ้าเกิดเราจะกะจะใช้ดุมที่ให้มากับรถให้มากับล้อเนี่ยก็ใส่นี้ก่อนเลยนะครับ ปึ๊บเนี่ยอันนี้มันจะอยู่ลักษณะของล้อ ของหน้าฝาเนี่ยก็จะอยู่ติดกันนี้ตลอดเลยไม่ว่าเราจะปรับกี่ออฟเซ็ตแบบไหนนะครับความลึกขนาดไหนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เรามาเรียงไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ1 2 3 4 5นะครับก็อันดับแรกก็ใส่นี้เข้าไปก่อน อันเล็กนะครับ ฝานี้จะมีเล็กกับใหญ่นะครับ อันเล็กก่อน ปึ๊บใส่เข้าไป ตามด้วยฝาหน้า ใส่อันนี้นะครับ แล้วก็ฝาอีตัวห่วงใหญ่ ใส่นี้ แล้วก็ ตัวอันเล็กดำเล็กสุดอันเนี้ย ไม่ว่าออฟเซ็ตจะลึกขนาดไหนเปลี่ยนขนาดไหนอันตัวนี้คือจะตัวเป็นตัวที่อยู่หลังสุดนะครับตัวแหวนเนี่ยก็ใส่นี้เลย ออกมาออฟเซ็ตก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เหมือนกับที่มาจากโรงงานนะครับ ความลึกก็ประมาณนี้ นี่เท่ากันเลยนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะ ทำออฟเซ็ตให้มันลึกกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอันนี้นี่ลึกประมาณนี้ ดูก่อนนะขนาดนี้ อยากให้มันลึกกว่านี้อีกนิดนึงก็ เอาแหวนออกก่อนนะครับแหวนมาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ฝาเนี่ย เอาออกนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เล็ก ใหญ่หลังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาฝา เอาไว้ตรงนี้แทนปุ๊บ ใส่แค่นี้ แล้วก็เอาน็อตล็อกตรงนี้ นี่ ความลึกก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นลึกลงไปอีกระดับหนึ่งนะครับ นี่ ประมาณนี้ ลึกประมาณนี้นะครับนี่ลึกระดับหนึ่งอันนี้เมื่อกี้ลึกประมาณนี้ อันนี้ลึกลงไปอีกระดับหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ เป็นการปรับออฟเซ็ตอันดับ3นะครับอันดับ3ก็คือ1แหวนออกมาก่อน แหวนออกมา ตัวแผ่นออกมานะครับ แล้วก็อันนี้ไว้เหมือนเดิมนะครับไว้เหมือนเดิม เราก็กลับด้านนะครับ ด้านนี้ เมื่อกี้เนี่ยสองออฟเซ็ตแรกเนี่ยเราใส่ฝั่งนี้ เราใส่ฝั่งที่ ตัวแหวนนี่เล็กๆนะครับเราไว้ใส่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ฝั่งนี้อย่างนี้ นะ อันนี้คือหน้ามันเป็นหลักต่อไปเรากลับด้านนะครับกลับด้านก็คืออันนี้ไว้เหมือนเดิมคู่นี้ไว้เหมือนเดิม ก็แค่ เอาตรงนี้ มาใส่ตรงนี้นี่มันก็จะได้ลึกเข้าไปขนาดนี้เลยนะครับ ลึกขนาดนี้แล้วก็อันนี้ก็เอาไว้หลังเหมือนเดิมนะครับ ไว้หลังตลอดไป เสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้ใส่เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่คืออันนี้เท่ากัน ลึกเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นลึกอันดับ3นะครับความลึกอันดับ3ขนาดนี้ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ตัวดุมก็จะเสมอตัวล้อเลยนะครับ ต่อไป ความลึกที่สุดนะครับลึกที่สุดก็คือ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ก็อันดับแรกเอา แหวนออกก่อน เสร็จปุ๊บ เราก็ เอาตรงนี้ออกหน้าฝาออกจากนี้นะมาปุ๊บแล้วก็แค่เอามาใส่ข้างหลังนี่เองนะครับ นี่ อันนี้ก็คือลึกแล้วอันนี้ลึกสุดใจเลยนะครับเสร็จแล้วก็เอาแหวนประกบ อย่างนี้ นี่ล็อกไว้ นี่เห็นไหมอันนี้คือลึกสุดนะครับ ลึกสุดเมื่อกี้ลึกประมาณนี้ นี่ขนาดนี้ อีนี่ลึกสุดเลย แล้วก็ดูข้างหลังนะครับข้างหลังเมื่อกี้ที่อัน ลึกระดับ3เนี่ยตรงนี้มันก็จะเรียบๆนะครับนี่ดุมก็จะพอดีเป๊ะเลยเรียบนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นลึกแบบลึกสุดๆของมันที่ทำได้ก็คือ ตัว offset ไอตัวดุมเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาขนาดนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวให้เทียบดู อันนี้ลึกอันดับ3กับลึกอันดับ4นะครับ3ก็จะแบบพอดีพอดีดุมนี้ พอดี นะ อันดับ4ก็จะโปนออกมาขนาดนี้เลยเหมาะสำหรับพวกล้อ Portal หรือพวก ล้อของเท็กซัสนะครับ ก็สรุปว่าประมาณนี้ ได้4 offset เลยนะครับ4ระดับ เดี๋ยวเรามาทำ อันนี้ให้เป็นระดับ2กัน ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ตื้นสุดนะครับ อันนี้ตื้นรองลงมาอยู่นี่ นี่ผมยังไม่ได้ใส่น็อตนะจับไว้ก่อนแล้วกัน ตื้นรองลงมาอันนี้ก็ ลึกอันดับ3นะครับอันนี้ลึกอันดับ4เลย นี่ แบบนี้เห็นไหม เห็นนะน่าจะเห็น ครับ ครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการปรับ offset ของ ล้อ ProBuild นะครับนี่กล่องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ ก็ถือว่าเป็น นวัตกรรมของ Boom Racing นะครับ Boom Racing นี่ก็เจ้าของชื่อเจสันนะครับอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ ทำสินค้า RC เนี่ย มีคุณภาพดีนะครับสองก็คือมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นล้อเนี่ย ก็ผมว่าน่าจะเป็น ล้ออันแรกๆในโลกเลยนะครับที่ทำแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่า ตอนที่เขาทำเนี่ยเขาเขียนบรรยายไว้ว่าตอนที่เขาทำเนี่ย ก็ทุกคน ก็ อาจจะแบบหัวเราะเยาะเขาว่าไอ้มึงบ้าเปล่าวะเนี่ยมึงทำจะเป็นไปได้ยังไงอะไรจะทำล้อประมาณนี้แต่ว่าเขาก็ทำสำเร็จนะครับซึ่งมันก็เป็นการ พลิกนวัตกรรมของล้อเลยนะครับ มีทั้ง อาจจะดูแบบว่าไอ้โหคนอาจจะคิดว่าตั้ง 1,690 นะครับแต่ว่าหนึ่งก็คือมันเป็นอลูนะครับ สองก็คือมันมีน็อตให้นะครับเครื่องมือให้อีกนะครับคือรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปซื้อแยกเนี่ยเยอะกว่านี้นะครับบวกเข้าไปอีกเยอะนะครับ แล้วก็ความ ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ offset ก็เปลี่ยนได้หรือว่าหน้าล้อก็เปลี่ยนอยากให้เปลี่ยนสีนู้นนี้อะไรก็ซื้อเพิ่มก็เปลี่ยนได้นะครับก็ทำให้มันเป็นล้อที่คุ้มค่านะครับกับการลงทุนหรือว่าควรจะอยู่บนรถของเราได้นะครับ ก็ มีหลายหลายแบบหลาย รูปลักษณ์นะแบบล้อแคบล้อกว้างล้ออะไรประมาณนี้มีหมดนะฮะก็ ลองใช้ดูนะครับ 1.9 Custom Pro Build นะครับอันนี้ตอนนี้เขาก็ทำ 1.5 มาแล้วนะครับ 1.5 ก็ สำหรับคนที่เป็นแฟน Pro Build นะครับก็ รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันดีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเอาไปใช้เนี่ยก็ลองซื้อไปใช้ดูนะครับแล้วก็จะชอบนะครับเพราะว่า เราเหมือนกับว่า หนึ่งมีคนทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาเนี่ยเราก็ สนับสนุนเขาด้วยการ อุดหนุนเขานะหรือว่า ถ้าเกิดเราช่วยอะไรได้สมมุติว่ามีคนหนึ่งที่แบบว่าเขาทำอะไรสักอย่างที่แบบว่ามันเป็นของที่พวกเราชอบพวกเรารักเนี่ยแต่ว่าเขาทำออกมาปุ๊บสิ่งที่ ทำให้ทำตอบแทนเขาได้เนี่ยก็คือการช่วยกันซื้อสินค้าของเขาเขาจะได้มีกำลังใจนะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพราะว่าโดยปกติพวกนี้ถ้าเกิดมันเป็นรูปลักษณ์รูปแบบของบริษัทเนี่ยมันก็จะมีผลิตแบบว่าพวกมันก็จะมีแผนกต่างๆนะครับมีแผนกขายมีเซลล์มีนู่นมีนี่มีแผนกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์พวกซึ่งพวกนี้เขาก็จะต้องมีต้นทุนในการทำในการคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดมาให้เราได้สนุกสนุก หลายๆแบบนะครับทั้งตัวล้อ ProBuild แม้กระทั่งตัวแชสซีของ Boom Racing นะครับเขาก็ เก็บประสบการณ์แล้วก็เก็บข้อดีข้อเสียของหลายๆ แบรนด์หลายๆยี่ห้อนะครับมันรวมไว้เป็น ข้อดีของเขาทำออกมาเป็น BRX 01นี่ก็ถือว่าเป็นคานที่ถือว่า ดีคุ้มค่าที่สุดเลยเพราะว่าทนทานมากนะครับ ทนหรือไม่เนี่ยคาน BRX 01เนี่ยหรือคานของบูมเนี่ยก็ประกันด้วยการความโหดของชาวกำแพงแสนนะครับกำแพงแสนเล่นอะไรก็พังนะครับยกเว้นตัวบูมนะครับยังไม่พังนะครับแต่ว่าเขาก็เปลี่ยนลูกปงลูกปืนอะไรประมาณนี้ก็ ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านสำหรับความทนนะครับแปลว่าบูมเนี่ยเขาก็จะทำ อุปกรณ์ที่ ดีแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆให้พวกเรานะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม4ช่องทางของเรานะครับก็คือเว็บไซต์ Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะครับ RC Scale Thailand ครับสวัสดีครับ